มาแล้วค่ะแม่
อ้าวมาแล้วเหรอลูก
แม่มีเกมอะไรจะให้หนูเล่นเหรอคะ
เอาละจ้ะ เกมที่แม่จะให้เล่นวันนี้ก็คือ นี่เลย
แข่งกินแอปเปิ้ลเหรอ
เย้หนูชอบกินแอปเปิ้ล
ไม่ใช่จ้ะ แอปเปิลลูกเนี้ย ลูกทั้งสองคนอ่ะจะต้องแบ่งกันกิน แต่จะต้องแบ่งให้ได้เท่าๆกันนะจ๊ะ ห้ามทะเลาะกันเด็ดขาด เพราะถ้าเกิดว่าแบ่งแล้วไม่เท่ากันแล้วทะเลาะกัน แม่จะทำโทษทั้งสองคนเลย เข้าใจไหม
เข้าใจค่ะ
ค่ะ เข้าใจก็ได้
เมื่อแม่พูดแค่นั้นก็เดินจากไป ทิ้งปริศนาไว้ให้เด็กๆได้คิดกันเอง และเมื่อลูกๆได้รับแอปเปิลจากแม่ ก็คิดหนัก เพราะว่าไม่รู้จะแบ่งกันอย่างไรจึงจะได้เท่าๆกัน นอกจากนั้นยังกลัวถูกแม่ทำโทษอีกด้วย
ตัวเองเป็นพี่ตัวเองต้องเสียสละให้เขาสิ เขาต้องได้กินเยอะกว่าตัวเอง ตัวเองโตแล้วนะ
ไม่ได้หรอก พี่ก็อยากกินเท่าๆกับเอลลี่นะ เพราะฉะนั้นแล้วเราก็ต้องแบ่งให้มันเท่าๆกันสิ
งั้น เรามาเป่ายิงฉุบกันดีกว่าว่าใครจะได้ผ่าว่ะ
โอเค มา
อืออืออือเอเอเอลี่ได้เป็นคนผ่า งั้นเดี๋ยวเอลี่จะผ่า แล้วก็เอลี่ก็จะเป็นคนเลือกซี่ก่อนด้วย
ได้ได้เอ แต่ว่าเอลลี่ผ่าแล้วอ่ะ เอลลี่ก็ต้องให้พี่เป็นคนเลือกสิ
ทำไมอ่ะ
ก็ถ้าเกิดว่าเอลลี่ผ่าแล้วเอลลี่เลือกก่อนอ่ะ พี่ก็ได้ซี่ที่มันน้อยกว่าสิแล้วมันก็ไม่ยุติธรรมนะ แล้วถ้าเกิดว่าแบ่งไม่เท่ากันแล้วเดี๋ยวเราก็ทะเลาะกันเดี๋ยวแม่ก็ว่าเราอีกนะ
ก็ได้ก็ได้ งั้นเดี๋ยวเอลี่ไปเอาเขียงก่อน
เย่เอามาเลย
อันนี้จะผ่านะ
เล็งให้มันเท่าๆกันนะเอลลี่ไม่ใช่อันนี
เท่าไหม อันนี้เหรอ
้ ใช่ อันนี้แหละ
อ่าหนึ่ง
ระวังมือด้วยนะเอลลี่
โอเค เออเออ
เย
เท่าไหม
้ เท่ากันพอดีเลย เย้ ไปบอกแม่กันดีกว่า